อ่าถึงโรบินสันแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ วันอาทิตย์ วันที่สามเดือนสาม ปีสองพันยี่สิบสี่ วันนี้วิ่งสองรอบและวิ่งอ้อมโรบินสันเลย วันนี้ตื่นสายครับ ตอน ตีสี่สี่สิบแปดสี่สิบเก้าฝนตก สวัสดีครับ แล้วมันเย็นไงเราก็นอนแล้วมันมานาฬิกาปลุกตีห้า ตีห้าใช่ไหมล่ะ เฮ้ยขี้เกียจเว้ยนอนดีกว่าอากาศเย็นอ่ะ แต่นอนได้สักพักอ่ะเหมือนแบบว่าเราเคยตื่นตีห้าแล้วอ่ะ เออมาก็มาเว้ย มาสายอย่างนี้ เรากะว่าเออมาสายนี่ว่าวิ่งห้ารอบพอ แต่พอดี เรามาถึงปุ๊บเราวิ่งตั้งใจจะวิ่งเออห้ารอบเออห้าโลรอบหนึ่ง เบอร์ครับเบอร์ เบอร์ครับเราไม่รู้หรอกว่าเวลาเราวิ่งเหนื่อยๆแล้วเวลาเรา ถ่ายวิดีโอแล้วมันจะเบลอไงก็เหมือนเมื่อวานอย่างเงี้ย เมื่อวานเนี่ยก็พูดผิด เมื่อวานนี่วันเสาร์วันที่สอง เดือนสาม แต่เราพูดเดือนสองไงมันเบลอไงครับเวลาเหนื่อยแล้วมันเบลอ ไอเราไปดูในดูคลิปของเราถึงเราจะรู้ว่าเออกูเบลอนี่หว่า แล้ว เป็นคนขี้โมโหด้วย ชอบด่าคนนี้ชอบด่าคนนู้นไงแต่เราไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปด่าเขาหรอกนะ คือว่า มันสมควรให้เราด่า อ่ะเราจะไม่พูดเรื่อง เรื่องไอ เรื่องไอ้นั่นอะเรื่อง โทสะเออเราไม่พูดเรื่องโทสะดีกว่า วันนี้ ตื่นสายใช่ไหมล่ะ เออ วันนี้วันอาทิตย์ ตอนตีสี่สี่สี่แปดสี่เก้าฝนมันตก เราก็เออ นอนดีกว่าเย็น อากาศมันเย็นไงตีห้านาฬิกาปลุกปุ๊บ ทีนี้ เราก็นอนต่อ มันยังไงไม่รู้อ่ะตื่นขึ้นมาปุ๊บ ใจนึงอยากจะมาใจนึงอยากจะนอนอ่ะ แล้วมันพอดีมันปวดท้องด้วยเออถึงเวลาเราเข้าห้องน้ำด้วย เออเรามาสาย มาถึงนี่ ตีห้า ห้าสองแล้วอ่ะ เราวิ่งห้าแออวิ่งห้าโลพอ แต่พอดี วิ่งไปวิ่งมา เห็นไอ้พี่คนนั้นอ่ะ โอ้ เขาวิ่งเร็วกว่าเราอีกอ่ะเขาใส่รองเท้าแตะวิ่งนะ แสดงว่าเขา เป็นนักวิ่งเขาวิ่งมานานแล้วเขาใส่รองเท้าแตะวิ่งแบบชิวๆเลยอ่ะ แต่ดูแล้ว เออวิ่งเร็วกว่าเราประมาณสามร้อยเมตรอะ ถ้าเขา ใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยจะขนาดไหน เขาวิ่งเก่งกว่าเรา ทีนี้ เราวิ่งได้สักพัก เออ แบบว่าขาเรายังมีแรงใช่ไหมล่ะเออ กินน้ำดีกว่า กินน้ำเสร็จแล้วปุ๊บ เรากะว่าจะกลับแล้วเออ เราไม่ได้วิ่งออมโรบินสันมาประมาณ สามเดือนน่าจะได้นะ ตั้งแต่ ปีที่แล้วเดือนสิบสองอ่ะเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองอันนี้เดือนสามแล้วอ่ะ เราไม่ได้วิ่งมาสามเดือนแล้วอ่ะแล้ววันนี้มันเป็นโอกาสด้วยไง คือว่า คือว่าผักเราเหลือเยอะ เราหนึ่งเราไม่ต้องไปซื้อผักให้เป็ด สองเราไม่ต้อง ไม่ต้องส่งหลานไปโรงเรียนไหนต้นอ่ะปกติวัน จันทร์ถึงวันศุกร์จะส่งมันไปโรงเรียนอ่ะแต่วันนี้วันอาทิตย์ เราไม่ได้ส่งมันไปโรงเรียนทีนี้เออเราวางนี่ว่าก็เลย วิ่งออมเลย <coughs> ถามว่าเหนื่อยไหม โคตรเหนื่อยเลยครับแต่ทนเอา เออก็อันนี้ก็เหมือนเราตรวจสอบร่างกายของเราด้วยอะว่าร่างกายของเรานี่จะเหมือนเดิมหรือยัง ผมเมื่อวานนะวิ่งโคตรมันเลยอะวิ่งสนุกอะครับ วันนี้ทนได้ถือว่า ร่างกายของเรานี่ สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ สมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยเจริญอาหารเท่าไหร่ <coughs> เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยกินข้าวโลครึ่งเดี๋ยวนี้ กินข้าวประมาณครึ่งโลอิ่มแล้วก็เหมือนเมื่อคืนอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกับข้าวอ่ะมันไม่ถูกปากด้วยครับ อ่าดูหน้าตาเราหน่อยสินะครับ เมื่อวานไอ้ สาวโลตัส มาคุยด้วย เมื่อก่อนมันทำงานอยู่ไทยฟูด มันออกมามาอยู่บิ๊กซี มาอยู่บิ๊กซีเล็กออกจากบิ๊กซีเล็กไปอยู่บิ๊กซีใหญ่ ทีนี้ไปอยู่โลตัสเดี๋ยวนี้มันสวยขึ้นอ่ะ มันมาเหมือนแบบว่ามาจีบเราอ่ะแล้วมันบอกว่า เราอ่ะมองมันแปลกๆเราอยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้สวยขึ้นนะเราอ่ะ แต่ดูแล้วน่าจะพี่เราอ่ะผู้หญิงคนเนี้ย แล้วความสูงมามันร้อยเจ็ดสิบสองด้วยเราร้อยหกสิบสองโอ้โหสูงกว่าเราเมตรหนึ่งเลยเหรอ เราเราจะจีบดูไหมแต่ดูแล้วบ้าบ้าบอๆอ่ะ ใช้ตางเกงด้วยดูแล้วอ่ะ นี่ครับสวยงามครับ หิวน้ำป่ะเฮ้ย นี่ครับโรบินสันนะครับ เราถ่ายโชว์ไอ้ตูไงเออให้ไอ้ตูกับไอ้แนทมันคิดถึงอ่ะเออสระบุรีนี่เอออยากจะมาอย่างเงี้ย อ่านะครับ ตอนนี้ เวลาเจ็ดโมงสิบเก้านาที อ่าเราไม่รีบครับ สวยครับสวย เฮ้ยเหม็นอะไรวะ หรือว่าเราเหยียบขี้วะ ไม่ ไม่เหม็นอะไรวะ เหม็นขยะเลยอ่ะเหมือนเหม็นอะไรฮึกเลยอ่ะ อือหือ <coughs> ย้ำนะครับถ้าเรา อันนี้เราเดินเล่นไปก่อน เดี๋ยวไปถึงไอ้ตรงนั้น ไปถึงไอ้ตรงโค้งคอยวิ่ง เพราะว่าเราเดินเล่นก่อน เออเราไม่ได้มานานแล้วไงเออเราเดินเล่นไง ให้มัน ไอ้สมองเรา ให้สมองเรา สัมผัสบรรยากาศ อย่างนี้มั่งเออ อยู่ในบ้านเนี่ยคิดแต่เรื่องเดิมๆอ่ะ คิดแต่เรื่อง เออคิดแต่เรื่องหมูนี่แหละ เออเรามาอย่างนี้เราเออ เขาเรียกอะไรว่าเปลี่ยนบรรยากาศ อย่าไปคิดมาก อะไรที่ มันเกิด มันก็จะเกิด เราห้ามไม่ได้หรอก เราเอาตัวรอดก็พอ อะไรที่จะเกิดคือจะเกิด ทุกวันนี้ห่วงแม่ครับ เราจะวิ่ง ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เราไม่ได้ไปแข่งขันกับใครนะครับ เพื่อ จะใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าเราแข็งแรงแล้วเราทำอะไรนี่สบายไปหมด วันนี้ไอ้ ไอ้ แดดมันออกนะถ่าย ถ่ายวิดีโอแล้วภาพสวย แต่มันเริ่มร้อนแล้วอ่ะ มันเริ่มแบบว่าเออร้อนร้อนฝนจะตกแล้วเนี่ย ตกก็ตกสิเราเปียกอยู่แล้วเราไม่กลัวอยู่แล้ว โอเคงั้นแค่นี้แหละ